กำลังสนุกกับการยิ้มหล่อเป็นดาราสู้หน้ากล้องสานต่อ Uncle วิลลี่หมามีแหม่มน่าดูค่ะ หนูน้อยแม็ก แถมล่าสุดเริ่มทรงตัวสู้กับแรงโน้มถ่วงโลกเป็นแล้ว ช่วงนี้น้องแม็กเลยมีกิจกรรมสุดฮิตของเด็กวัย 11 เดือน นั่นคือการ take course หัดเดินแบบเต็มเวลาไม่มีเหนื่อย จนพ่อบีบีแม่แหม่มหมดแรงล้มคว่ำอย่างนี้ล่ะค่ะ
เอาอีกอ่ะ พอยังไง พอแล้วมั้งพอแล้ว
แต่คนหลงหลานอย่างลุงวิลลี่ ถึงจะเหนื่อยก็ยังขอทุ่มเล่นด้วยแบบเกินร้อย แต่หลานแม็กด้านไม่สนุกด้วยอย่างแรงค่ะ
โอ้โหดูดิไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห ความน่ารัก
เห็นไหมลุงแกล้งเลย
ในรายการคัทลียาวันนี้ ถ้าเกิดว่าเด็กนะครับไม่ยอมเล่นกับเรา วิธีการง่ายๆครับ 1. ขอเขาอุ้ม 2. หลอกล่อเขาด้วยของหวาน
นี่เอามา
มันไม่สนใจ
อันนี้ไม่ได้ผลครับอย่าไปใช้เลยฮะ
โอ้ลูกทำไมอ่ะ
แม่กับลุงมันก็ต่างกันอย่างนี้แหละ
โอเคละดีกันละ